สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ครับผม ได้ใช้บริการครกยักษ์อีกแล้วครับพี่น้องครับผม มื้อนี้มีเมนูพิเศษครับพี่น้องเนาะ ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ปาดอีกแล้วครับผม
ปาดเดิกแล้วดินี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอัดคลิปอยู่แม่ค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังน้ำเชียร์
อันจะว่าสิกินตำกุ้งนั่นเด้
ครับผม
จักทุ่มละนี่ 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ้า คลิปนี้น้ำเชียร์ก็จะพาไปตามแนวทางอาจารย์ตรงเตงเนาะ
ครับผม
สายบนนะค่ะท่านผู้ชม
กลับมาแล้วครับผม อาจารย์ตรงเตง
ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ตอนที่น้ำเชียร์เอาแนวทางเพิ่นมาลงเนาะตั้งแต่อยู่กับพ่อสำเนียงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ปรึกษาตัวเลขกันนี่ สามตัวแตกรู้สึกว่าจะสองงวดครับผม
ค่ะ
ครับ เนี่ยครับผม อาจารย์ตรงเตงกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ
ขึ้นกัน
ครับ
มันสิหวาน อาจารย์ตรงเตงน้ำเชียร์ก็จะเอามาเทียบใส่พ่อชลบุรี เพราะว่าเพิ่นเป็นเลขบนเนาะ
ครับผม
หน้าปลาคักบ่
บ่เห็น
<laughs> เจ้าบ่เห็น เอฟซีเห็น
ครับ
เดิกคักแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ ผงชูรสนะค่ะท่านผู้ชม
ค่ายเครื่องปรุงได้บ่นี่ แต่ละอัน
ได้
ไปพาไปเบิ่งกัน บ่หลายดอกครับพี่น้อง เฮ็ดพออันคิดอยากครับผม
เนาะ
มีหมูยอ เห็ด เห็ดแล้วก็ไอ้กุ้งนี่แหละครับผม แช่โซดาที่เบิ่งในที่เขาเจ้าเฮ็ดกันนะครับพี่น้อง เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขอาจารย์ตรงเตงนะครับผม ครับ ค่ะ สุดยอดเซียนอีกท่านหนึ่งครับผม
กลับมาแล้วเนาะ
กลับมาแล้วครับผม โดยเฉพาะสายบนครับผม
ค่ะ
ครับ น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ เอา ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ
ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง น้ำปลาร้ายั่วๆครับผม ปลาตัว
แซ่บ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 นัว
เอา ต่อไปก็สิ
เอานี่ลงเนาะ ให้พี่น้องอยากนำก่อน บ่มีข้าวปุ้น โอ้ย บ่มีหันเอียงก็เถอะ
เส้นครับ อันมะละกอ
บ่ได้ใส่ค่ะท่านผู้ชม มันเจ็บแข้วนี่เนาะ โอ้ มือเด้อค่ะท่าน ล้างแล้ว ล้างแล้วค่ะท่านผู้ชม ล้างแล้ว เอิ้นพี่น้องมากินนำแน่ค่ะ
มาเด้อครับผม ครับ เมนูรอบดึก
คลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่
วันที่ 22 ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับผม
วันที่ 22 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็อัดยามกลางคืน เอาว่าค่ะท่านผู้ชม โคกนี่
<laughs>
บ่แพงดอก
เสียงดังความ เอา ยั่วๆ นี่แหละครับพี่น้องครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้อง
เอาเนาะ
นี่ครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ ก่อนตักใส่จาน
โอ้ ค่ะ ครับ ท่านผู้ชม เห็นในยูทูบเพิ่นตำใส่เห็ดพร้อม ก็เลยเฮ็ดตามเขาเจ้า
ครับ ยั่วๆ เลยครับพี่น้อง
มามามาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม เอาตักใส่จานบัดนี้
ซิมมันก็น่า ผู้ซิมค่ะท่านผู้ชม
ขอซิมมันก็เด้อ ฝีมือน้ำเชียร์นี่ ครับผม โอ้
<laughs>
มาครับผม มาเด้อพี่น้อง
เสียวเรียกเสียวยังเนี่ย
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม เด็กก็ได้สอง
สุดยอดครับพี่น้อง
เตี้ย
แซ่บไม่เดียว
ลองบ่แซ่บแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ตรงเต็ง 8 เพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดแล้ว เพิ่นว่าหกเจ็ดงวดแล้ว เลขบน
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยคิดฮอด เพิ่นเลยโทรมาบอกค่ะท่านผู้ชม ตะกี้ก็ติดต่อ เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านนำพ่อสำเนียงเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเที่ยสิติดต่อได้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปเฮ็ดงานพร้อมค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ติดต่อมาหาน้ำเชียร์ พี่น้องก็จำเพิ่นได้บ่ค่ะ สายบนเนาะค่ะ
ครับ
เลขบนเพิ่นเข้าดีดีค่ะท่านผู้ชม เอฟซีก็คิดฮอดเพิ่น เคยถามหาตั้งหลายรอบเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็กลับขึ้นมาค่ะ วิ่งบน 8 8 กระดังเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวประกบ 7512 ค่ะ
ครับ
7512 ค่ะ สองตัวบน 87 85 82 81 เน้น 82 และ 87 ค่ะท่านผู้ชม เอาน้ำเชียร์จะมาเทียบให้พี่น้องเบิ่งสายบนคือกันค่ะ สายบนคือกัน เอามาเทียบพ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งไปก่อนค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ตรงเตงค่ะ เบิ่งไปก่อน แต่ว่าเพิ่นก็ส้นกันอยู่เด้กับพ่อ นี่ สูตร 1 กับสูตร 3 87 นี่แม่เฒ่า
แม่นครับผม 85 ครับผม
ค่ะ แต่ว่าพ่อชลบุรีเพิ่นบ่มี 1 กับ 2
ครับ
ค่ะ 1 กับ 2 ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขคันพี่น้องมักนี่ก็สิได้สองตัวนี่ไปประกบกับ 567 เท่านั้น
แม่นอยู่น้ำเชียร์ มีส่ำนั้น
มีส่ำนั้น
ครับ
567 เท่านั้น
คิดง่ายๆ เลยเนาะ
แม่น ที่เหลือจะเป็นเบิ้ลหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าสิมาเบิ้ลคือเก่าเนาะ
ครับ
อันนี้คือการวิเคราะห์ บ่แม่นว่ารู้ดีรู้หยังเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้ำเชียร์อยู่กับตัวเลขของพ่อ แล้วก็ของอาจารย์ตรงเตงมาค่ะ น้ำเชียร์มาวิเคราะห์จั่งซี้ เพราะว่าน้ำเชียร์เคยโดนว่าเนาะค่ะ
ครับ
คือรู้ดีแท้ เอ้า เฮาก็ต้องแสดงความคิดเห็นบ้างเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แนวหาแนวทางเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะเอาแนวทางวางปุ๊บก็ ก็คือว่าเอาเลยพี่น้องตัวนั้นตัวนี้นะ
แม่น
ก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันกับ FC เพราะว่าน้ำเชี่ยหามาแล้วน้ำเชี่ยก็เลยมาวิเคราะห์ร่วมกันสิเป็นจังซั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นเคยมาจั่งซั้นเนาะมีสถิติมี
แม่น
ปองเคยมาจั่งซั้นครับผม
ค่ะบางเที FC เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็อาจจะบ่ค่อยรู้เนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คือวิเคราะห์ให้เบิ่งบ่รู้ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่า น้ำเชี่ยลงของพ่อไปแล้วแล้วก็ FC ว่าโอ้ยสบายเลยน้ำเชี่ยงวดนี่ ถ้ามาอีกนะ
แม่น
พอเพิ่นน้ำเชี่ยปล่อยมาหางวด ก็เข้า2ตัวและ3ตัว5งวด ค่ะท่านผู้ชมพอชลบุรี
ครับ
ค่ะ นี่ก็ชนกับอาจารย์ตรงเตงค่ะอาจารย์ตรงเตงหลักหน่วยนี่ก็ ถือว่าแม่นอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้เอานำเสนอก็คือว่าเริ่มต้นใหม่ก็จักสิเป็นจังไดเนาะ
ครับ
เบิ่งไปก่อนค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่พอชลบุรีเพิ่นก็จับ78อยู่ที่เท่า
ครับ
จับ78ค่ะ พอเพิ่นก็มีหนึ่งมันส้นอาจารย์ตรงเตงอีกนี่ เออเอ็ดยืนเพิ่นหลักร้อยตัวใดเฮือเฒ่า
167ครับ
167ค่ะ167 167กะสิ7มันกะส้น787เอา
โอ้ก็สิหาบรู้แต่ละครับผม <laughs> ครับ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยจังใดกะ พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาบาดนี้ก็สิ ประกบคู่ให้ FC เด้อค่ะ คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็อัดยามมื้อคืน วันที่21สิไปออกอากาศวันที่22เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วก็ก่อนนอนวันที่22พี่น้องมาเบิ่งน้ำเชี่ยสิประกบคู่แล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มากินข้าวเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ กินมาเท่าบัดนี้
มาครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
มาเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
รับประทาน กินข้าว ตำหมกฮุง
เคลียร์เคลียร์
ตำกุ้งสดครับผม
ค่ะ
ไม่มีหมกฮุงนะครับพี่น้องมีเห็ด
บ่มีบักฮวง
มีข้าวปุ้น นี่ทั่วผู้แม่ FC น้องจ่อครับผม
เนาะแม่บักเตือผู้ป๊าดเป็นหมากแล้ว
เห็น ครับ เห็นแล้วก็เกิดไอเดียเลยครับพี่น้องอยากกินตำ
จะ4 ทุ่มแล้วเดิเนี่ย
เนี่ย
ค่ะเอามาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
4 ทุ่มสมัยตะกี้ก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะ ก็ยังมานั่งกินเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอา
มาเด้อครับพี่น้องครับผม
FC โรงงานเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิอื่นน้ำลายก็มาเชียร์กับบาปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> จะลองสดน้ำดูเถ่าให้ FC เบิ่งแหน่สดกุ้งแหน่ เปียกบักนาวใส่น้ำนะ
อุ้ย
บ่กล้าบ่
เดี๋ยวทดลอง
ใน YouTube เพิ่นก็กินเห็นเปียกบักนาวด้วยอยากกินเพิ่นกินได้จั่งใดเนาะ
ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับผม
น้ำลายแตก
ครับ
แซ่บบ่เฒ่า สมอยากบ่ สมอยากเนาะ
สมอยากเลยครับ
ค่ะ เอา มา มาค่ะท่านผู้ชม ทั้งเอาเลข ทั้งถ่ายแนวกินให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ
ครับ
อยู่บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ